สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะไปสำรวจทริปอีกทริปหนึ่งนะคะเป็นทริปที่น่าสนใจมากๆเพราะว่าทริปนี้นะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่าสายกินเนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะเพราะเนื่องจากว่าเราจะพาไปที่ที่หนึ่งนะคะที่นั่นก็คือตำบลเกาะเทโพนั่นเองนะคะมีอาหารอร่อยด้วยนะคะก็มีร้านอาหารนะคะให้เลือกสรรในการรับประทานกันเลยนะคะดิฉันจะบอกว่าเกาะเทโพเนี่ยเป็นตำบลหนึ่งที่อยู่เกาะน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะหลายคนก็เคยมากันแล้วเนาะแต่วันนี้เราจะพาไปที่บ้านป่าสแกนะคะซึ่งบ้านป่าว่าด้วยเรื่องของป่าสแกเนี่ยนะคะป่าสแกเนี่ยเป็นบ้านบ้านหนึ่งนะคะที่ตำบลเกาะเทโพซึ่งอยู่ห่างไม่ไกลกับตัวเมืองนะคะเพียงแค่ขับรถนะคะจากตัวเมืองอุทัยธานีเนี่ยไปแค่ประมาณสักไม่ถึงสิบนาทีก็ถึงแล้ว คุณผู้ชมคะวันนี้เราพากันมาอยู่กันที่บ้านป่าสแกนะคะมากินพาเพลินชมบ้านป่าสแกกันหลายๆคนเนี่ยนะคะอาจจะไม่รู้จักบ้านป่าสแกกันมาก่อนเพราะว่าบ้านป่าสแกนั้นก็คืออยู่ที่เกาะเทโพนั่นเองนะคะก็บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ยจะเป็นร้านอาหารซะส่วนใหญ่ก็มีให้เลือกมากมายหลายร้านเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารประเภทปลาเนาะนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศรอบๆริมน้ำก่อนนะคะที่สำคัญคือนี่ค่ะนวัดวิถีที่รักของเรานะคะรายการอุทัยในใจเรานะคะเราก็จะเดินทางไปทุกๆที่นะคะในจังหวัดอุทัยธานีนะคะที่เป็นหมู่บ้านชุมชนนวัดวิถีที่มีโลโก้แบบนี้นั่นเองนะคะโอท็อปนวัดวิถีเนี่ยได้ถูกประเมินโดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเรียบร้อยแล้วว่าเป็นหมู่บ้านที่มีวิถีชีวิตที่น่าติดตามและน่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะชวนคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวได้อย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าโลโก้นี้มีที่ไหนแสดงว่าหมู่บ้านที่นั่นต้องมีดีอย่างแน่นอนค่ะ
พื้นที่ของหมู่สี่ป่าสแกนะคะจริงๆคือจุดเด่นคือเป็นอ่าร้านอาหาร
ค่ะ
ค่ะมีร้านอาหารแล้วก็อาหารที่ขึ้นชื่อคือป่าอาหารป่าอ่าแล้วก็จะมีพวกกลุ่มจักสาน
อ๋อ เนี่ย กลุ่มจักสาน
ใช่ที่นี่เขาจะทำแบบเอ่อทำกันมานานแล้วค่ะ
อ๋อ
ตั้งแต่รุ่นรุ่นปู่รุ่นย่าเพราะว่าพื้นที่ของเราอ่ะจะเป็นป่าไผ่
ค่ะ
อาชีพหลักๆก็คือจะทำการเกษตรแล้วก็จักสาน
ฝากร้านหน่อยค่ะ ชุดละพัน
คะใครที่สนใจนะคะตะกร้าหรือว่างานฝีมือแบบนี้นะคะที่เกาะเทโพเนี่ยแล้วอย่าลืมนะคะทานข้าวที่ป่าสแกเสร็จแล้วนะคะที่บริเวณริมน้ำเสร็จแล้วนะก็อย่าลืมออกมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมานะคะย้อนขึ้นมาทางวัดเกาะเทโพบ้านป้านาเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับวัดเกาะเทโพนะคะค่ะวันนี้ต้องขอบคุณป้านามากๆเลยนะคะและขอขอบคุณผู้ใหญ่นภารัตน์ด้วยนะคะที่พามาดูเรื่องราวดีๆนะคะวิถีชีวิตของชาวเกาะเทโพเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นแรงขับเคลื่อนของโอท็อปไทยต่อไปค่ะขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาทานข้าวเที่ยงกันนะคะซึ่งก็นัดแขกพิเศษไว้อีกหนึ่งท่านนะคะมาเกาะเทโพก็ต้องนึกถึงเขาเนาะเป็น ชาวเกาะเทโพที่จะพาเราไปเที่ยว นะคะแต่วันนี้จะพามาทานข้าวก่อนนะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน ร้านใครวะเนี่ย ร้านน้องอุ๋ม <laughs> นะคะเขาบอกว่าขึ้นชื่อเรื่องปลาเรื่องอาหารที่แบบ สดนะคะเป็นอาหารจากแม่น้ำนะคะคือ จะบอกว่าจากน้ำก็น้ำเลยอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านสุรีนะคะ ท่านสุรีเป็นใครคะ
เอ่อเป็นอดีตนายกอบตเกาะเทโพนะคะ
อ๋อ ทำเป็นไม่รู้จักอย่างนั้นเนี่ย <laughs> วันนี้ท่านสุรีจะมาชวนจะชวนมาทานอะไรคะวันนี้
อันนี้ก็เกาะเทโพนะคะ เป็นร้านอาหารที่แบบว่าขึ้นชื่อเรื่องอาหารปลานะคะแล้วก็สดๆจากแม่น้ำแล้วบรรยากาศเนี่ยก็จะสบายนะคะ
ค่ะ
เอ่อเนี่ยจะเป็นเลาะริมไปนะคะ มีร้านอาหารนะคะก็มาก็เลือกนั่งได้ทุกร้านนะคะ
ค่ะ บรรยากาศดีจริงๆนะคะมาถึงรู้สึกว่าลมพัดมาตลอดเลยส่วนใหญ่คนมาเกาะเทโพก็จะมาทานข้าวแล้วก็กลับวันนี้คนที่มาก็ยังไม่รู้ไงว่าทานข้าวเสร็จแล้วควรจะไปทำอะไรต่อมีที่เที่ยวตรงไหนไหมอะไรไหม
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสะพานโยนวัดขุมทรัพย์นะคะ
อ๋อสะพานโยนโยนยังไงอะคะ
ไม่ไกลค่ะตรงนี้เอง ก็เวลาเดินแล้วใช่ไหมคะมันก็จะแกว่งไปแกว่งมา
แบบเหมือนโยนโยนตอนนี้อาหารก็พอแล้วนะคะท่านสุรีเดี๋ยวเราจะมาวันนี้ท่านสุรีทานสั่งอะไรมาให้เราทานบ้างคะเนี่ย
ใช่ใช่ อันนี้ก็เป็นปลาแรดทอดกระเทียมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ทอดมันปลากายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผัดฉ่าปลาลึง
ผัดชาอะไรครับปลาลึง
ผัดปลาลึงนะคะ แล้วก็ต้มยำละมิด
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
น้ำจืดแต่ก็มีทะเลนะคะ ที่นี่
อ๋อมีทะเลนะครับเพราะว่า import มาได้
ใช่
นะฮะอ่ะแล้วก็อันนี้เป็นปลาแรดแล้วก็ต้องเป็นอ่ะเราคุยเรื่องปลาแรดก่อนปลาแรดเนี่ยคือของขึ้นชื่อของอุทัยธานีอยู่แล้ว
ค่ะ ก็กระชังชาวบ้านเขาจะเลี้ยง
อ๋อก็คือเลี้ยงปลาในกระชังนะฮะแล้วก็เอามาทำสดๆเลย
ค่ะ อุทัยธานีส้มกระซ่าปลากระแรด
อืม คนไม่น่าเหลือแล้วนะครับ
ก่อนไม่ได้
แล้วก็มีทอดมันใช่ไหมฮะอันนี้เป็นทอดมันคุณผู้ชม
ทอดมัน ทอดมันปลาใช่ไหมคะค่ะ
อันนี้เป็นของโอท็อปด้วยเนาะ
ค่ะ
โอท็อปก็คือเป็นทอดมันปลาแรด
ปลากายปลาแรดเลยค่ะ
ปลากายปลาแรดคือทอดได้หลายปลานะฮะส่วนใหญ่ปลาแรดกับปลากายเนี่ยจะอร่อย
จ้ะ
ก็จะมีข้าวเหนียวคือจริงๆทอดมันปลากายเนี่ยจะหากินที่ไหนหากินไม่ยากหรอกแต่ว่าทอดมันปลาแรดอะหากินยากเพราะว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยทอดกันแล้วก็มาได้ที่อุทัยธานีนะมาร้านที่ครัวน้องอุ๋ม
ปลาแรดที่อร่อยที่สุดที่อื่นอาจจะเลี้ยงนะคะแต่อร่อยที่สุดคือ
อ่ะชมดู
อุทัยธานี
นี่ค่ะคุณผู้ชม ลองมาดูเลย นี่ดูหน้าตานะคะคุณผู้ชมโอ้โหกุ้งตัวเบ้อเร่อเลยค่ะท่านสุรี อ่ะโอเคค่ะท่านสุรีเดี๋ยวเชิญทานข้าวร่วมกันนะคะแล้วเดี๋ยวยังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวทานข้าวเสร็จท่านสุรีมีพาไปไหนต่อ
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสะพานโยน
สะพานโยนนะคะอ่ะโอเคเพราะว่าเดี๋ยวเราก็อยากจะไปแล้วแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะพาคนไปโยนสะพาน <laughs> โอเคค่ะอีกสักครู่พบกันค่ะ
วันนี้พามาเที่ยวสะพานโยนนะคะ
อ่าฮะ
เอ่ออันนี้เป็นสองตำบล
ค่ะ
ฝั่งนี้จะเป็นของกอเทโพนะคะ ฝั่งนู้นเป็นของสแกกัง
ค่ะ
สะพานทำเดี๋ยวก็หักเดี๋ยวก็พังไปแล้วน้ำหน้าน้ำมาเนี่ยเพราะว่าผักมันเยอะมันดันสะพานพังใช่ไหมคะ
อืม มันคือผักตบชวาใช่ไหมฮะ
ใช่ เสร็จแล้วทีนี้เขาก็เลยแนวคิดแต่พี่ไม่แน่ใจว่าเออเป็นแนวของใครนะคะ มาสร้างสะพานโยน
อืม
เพราะว่าผักมาก็ลอดไปโดยที่ไม่ทำให้พัง
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็ที่น่าสนใจคือ เส้นเนี้ย
ค่ะ
มันต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ
เสด็จรห้าค่ะ ท่านมาท่านจะเสด็จเมืองเหนือ แล้วท่านมากลางพระพายอยู่ที่ฝั่งท่าฉนวนฝั่งนู้น
ค่ะ
ซึ่งเป็นฝั่งของชัยนาท
อ๋อ
แล้วพอตอนเย็นตอนแรกท่านก็พายเรือมาตรงเนี้ยค่ะ อันนี้เป็นคลองเล็กๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ท่านก็พายเรือไปวัดเที่ยววัดโบสถ์
อ๋อ อ่าฮะ
ก็คือหมายความว่า เอ่อเสด็จผ่านมาแล้วตรงเนี้ย ชาวบ้านจะต้มเหล้ากินกันเอง สมัยโบราณ
อ๋อ ค่ะ
พอต้มเหล้าแล้วท่านผ่านมาเวลาเขาเอาพวกหม้อพวก อะไรที่เขาหมักดองอะมาล้าง
ค่ะ
มันก็จะเหม็น
เหม็นน้ำ
ใช่แล้วท่านเขาเรียกกองคลองสาเหล้า
อ๋อ
ที่มาของชื่อ
อันนี้คือเป็นคลองสาเหล้า
ใช่ค่ะแต่พอนานๆมามันก็จะเพี้ยนเป็นคลองสาล่า
อ๋อ คลองสาล่า
แต่จริงๆคือคลองสาเหล้า
จริงๆคือคลองสาเหล้าที่
มันเหม็น
รัชกาลที่ห้าท่านพระราชทานชื่อไว้
แล้วก็มีวัดขุมทรัพย์ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะคะ
อ๋อ
เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะคะวัดสมัยโบราณ
ค่ะ
เดี๋ยวลองเดินที่ที่เขาเรียกสะพานโยนเนี่ยหมายความว่าเวลาเราเดินแล้วมันจะแกว่งไปแกว่งมาเหมือนเปค่ะมันก็จะโยนนะแต่ตอนนี้ก็จะไม่โยนเท่าไหร่
อ๋อ มันจะไม่หลุดใช่ไหมครับนายก
ไม่หลุดไม่หลุด
ท่าน
ตอนนี้ก็จะแบบเนี้ยเห็นปะมันก็จะโยนอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาเลยเรียกสะพานโยน เดินแล้วมันก็จะพยายามโยนใช่ไหม
ใช่
แล้วก็จะใช้มอเตอร์ไซค์และสำล้ออันเนี้ยมันจะเป็นสะพานเชื่อมสองตำบล
เนี่ย
ระหว่างสแกกังกับ
อ๋อ
เกาะเทโพนะคะเพราะว่าฝั่งนี้จะอยู่เกาะเทโพฝั่งนู้นจะอยู่สแกกัง
ค่ะ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นแม่น้ำแม่น้ำสามแพร่งแม่น้ำสามสายสามสี
สาม เป็นยังไงคะสามสายมาจากไหนบ้าง
นี่ไงคะอันนู้นมาจากแควตากแดด
ค่ะแควตากแดด
ขวามือนะคะ
ค่ะ
และอันนี้มาจากเจ้าพระยา
ค่ะ
อันนู้นมาจากสแกกัง
ค่ะ
แล้วก็ถ้าถ้าหน้าน้ำเนี่ยมันจะสามสีแล้วมาจบกัน
อ๋อมาแบบ
แล้วก็เป็นใช่มันเป็นสายน้ำศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ที่
สายละสี ทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์อะคะ
ก็แม่น้ำสามแพร่งอะไรเงี้ยสมัยโบราณถ้าใครจะสาบานกันหรือว่าอะไรเงี้ยเขาก็จะมาตักน้ำตรงนี้
อ๋อตอนนั้นที่มีพิธีพระบรมราชาภิเษกก็ใช้น้ำที่นี่ไป
ใช้น้ำตรงนี้ค่ะจุดนี้แล้วถ้าจะมีแพแล้วก็เนี่ยทางลงนะคะทำอย่างสวยงามเลยตอนที่ไปตักน้ำนะคะ
อ๋อ ตัวนะคะที่อุทัยธานีเนี่ยจะเป็นเมืองสำหรับเป็นเมืองเกษตรเลยนะคะและที่สำคัญคือหลังจากที่เราโชคดีมากๆนะคะมีท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์เนี่ยซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านก็ได้ส่งเสริมนะคะในการแบนสามสารพิษแล้วก็ส่งเสริมให้อุทัยธานีเนี่ยเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะก็จะใช้วิถีชีวิตแบบเกษตรอินทรีย์วิถีอุทัยจึงเป็นคำคำนี้ขึ้นมาปลูกผักนะคะโดยไร้สารพิษไร้สารเคมีเพื่อจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็บำรุงดินไปด้วยนะคะถ้าเรารักษาดินดินก็จะรักษาเรา สำหรับทริปนะคะตำบลเกาะเทโพบ้าน
ป่า
ป่าสแกนะคะซึ่งบ้านป่าสแกตอนนี้นะคะก็มีร้านอาหารหลักๆเด่นๆเราก็เลยพามาเที่ยวว่านอกจากทานอาหารเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะพามาอะไรที่เที่ยวอีกที่บริเวณใกล้ๆนั้นก็มีสะพานโยนนะคะแล้วก็มาดูผักปลอดสารพิษเกษตรอินทรีย์วิถีอุทัยนะคะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะโตโยต้าอุทัยธานีนะคะผู้บริษัทผู้จำหน่ายรถโตโยต้าจำกัดนะคะสนับสนุนรถรถยนต์นะคะโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะคะในการเดินทางตลอดทริปนะคะขอบคุณนะคะสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนะคะขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะที่คอยอำนวยความสะดวกขอบคุณวิทยากรขอบคุณผู้ใหญ่นภารัตน์นะคะขอบคุณชาวบ้านนะคะขอบคุณ
สะพาน พานโยน อดีตท่านนายก
อดีตท่านนายกสุรีนะคะจุฑาภักดิ์หนองไผ่นะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกๆท่านเลยขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม นะคะทำให้ อี พี นี้เราเดินทางมาจนถึงช่วงสุดท้ายเราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ